If love is what you need, a soldier I will be. I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to
ลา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  ลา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 เลยเดียว ลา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 
ไม่ได้
ลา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  ลาลา ลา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  ลาลาโอ้โหทำเหี้ยอะไร ลงด้วย อยู่ด้วยคนหนึ่ง
เอ้า ไม่รู้เรื่องเลยกำลังเล่นเฟซอยู่
จะตายแล้วตู
พี่ม่อนเป็นเหรอวะ
อ่ะฮะ
เอ้าน้องเช็คน้องเช็คว่ายังไงน้องเช็ค
มันบ่ถูกเลยโอ้ยโอ้ยไม่ได้
ไอ้น้องเช็คไม่เฟี้ยวนะ
ลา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 สวัสดีน้องชาว
สวัสดีน้องชาวเกมเมอร์เกมมิ่ง
ช่วงเกมลาลาไม่ใช่
ไปหันซ้าย
ลาลา เฮ้ย1 นาทีไม่เช็คเช็ค1 นาทีแล้วเช็ค ลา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 
เอาไอ้มิดก่อนแล้วลาเลยนะ
ไปไปหันซ้าย
เฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้าจ้าเฮ้ยจ้าจ้าเฮ้ยจ้าจ้าเฮ้ย
เฮ้ยแล้วอุบายกูเลยไป
เอาตายดิ โอ้ยเอาไอ้ตาย ไอ้มือไอ้มือ ลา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 โอ้โห ลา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 
ถังใหญ่ๆยาว
ยาวๆเลย
ๆเอาอะไรนะ
1 นาทีแล้วเอาเลยฆ่าเลยพี่เช็คผมโง่ๆคนหนึ่ง
Bomb has been planted.
ระเบิด
ไปแล้วไปแล้ว
ไม่หัดคอไอ้สัตว์ไม่อิน
ไม่หา
ในปกติมันก็อยากมีเลยทันบ่อย ลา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  ลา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 
ลุมไปลุมไปลุมมัน
ลุ่มไปลุ่มไปลุ่ม
เท่านั้นหนึ่งเท่านั้นห้ามลุมห้ามลุม
หนึ่งหนึ่งกูไม่ลุมเนี่ยเออเนี่ยเอาดิมอน
แม่
โอ้โห
กูระเบิดเสร็จแล้วอุ้ย
เอา
ลามลามลาม
ทิ้งกู
ลุมมันลุมมัน
กูระเบิดกูระเบิดกูระเบิดกูทันกูทันอยู่ ลาลาลา ลา
Bomb defused.
โอ้ยไหวด้วย
โอ้โหนี่ที่มึงเข้าช็อปไปซื้อกูไหวใช่ไหม
Mission success. All right.
ลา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 กูลาลา
เฮ้ย เอง
ลา
ตามเขามา
ตัวเองจะพาเขาไปตายเหรอ
ใช่แล้ว
แล้วตัวเองจะวนทำไมอ่ะ
นี่ตัวเองตามมา
ที่ที่ปลอดภัยที่สุด
นี่
แล้วที่
ตัวเองยืนอยู่ตรงนี้นั่นแหละ
ลาลาลา
ไอ้ปืนเหี้ยมาก
ลา
บอกเลยว่าไอ้ปืนเหี้ยมาก
ลาลา
User left your channel.
เรือมันจืด
กูแม่งก็ยืนไอ้ห่า
อย่าเลยเขาอย่าเลย
บวกแล้วบวกเลยบวกเลย มินบวกเลย
เขาบอกตัวเองแล้วใช่ไหมว่าให้ยืนเฉย
เฮ้ยเฮ้ยเกียร์เหรอเฮ้ย
ให้กูยืนกูแม่ง
ก็เขาบวกเลย
Bomb has been planted.
บวกเลยก็บวกให้ไม่โดนนะฟันไม่โดนนะ
วิธีทำหลอมวิกเกอร์อะไรเนี่ย
แม่
ถ้าพี่มาทำ
ลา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  เออ งานหยาบ โอ้ยศพเกลือนเลย ลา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  ลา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 
กูแม่งไม่มี
ๆตายแน่มิน
ไอ้มินจะแก้แล้ว
ลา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  อุ้ยฟันไม่ทันอีกโหฟันมันแรงเกินอ่ะ นี่ฟันหัวนมเอ้ยไม่ใช่
อะไรนะ
เปล่าอ่ะ ฟันตรงหัวเลยเมื่อกี้แต่
ตัวเองตาม
หัวอะไรหัวอะไร
หัวไงหัว
เอส
เอส
เฮ้เฮ้
เฮ้เฮ้เฮ้ยูสบายดีป่ะโอเคไม่เป็นไร
นี่มานี่มานี่
อะไร
อยู่สบาย
ได้
นี่
ไอ้เหี้ยปืนดูพี่ขวัญนะคนผู้หญิงในแคนคนเดียวนะออกยูทูบแล้วโห
ทำไมอ่ะ
อัดอยู่ครับ กูตายคนเดียวเลย จากตรงนี้ตายคนเดียวเลย
User joined your channel.
นั่นโอ้ยมาแล้วหนีเร็วมาตามมาเร็วตามมาตามมา
โอ้โห ว้า ลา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 พี่ขวัญเล่นด้วย
ตามมาตามมา
เฮ้ยคนเมืองหลัง ลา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 ขวัญโต้
ตามมา
ไปเลย เดินเลยเดินเลย
เอ๋ยเอ๋ย พร้อมยัง
ใช่ ผู้หญิงในแคนคนหนึ่งแล้วก็มีเกย์อยู่สองคนนะคือเกย์ปืนกับเกย์แบงเกย์เอ้ยเกย์แบงนะ
ตามมาเร็วตามมาตามมา
ไปไปไป
เอาล่ะไอ้ที่ปืนก็พาเขาไปตายเลยค่ะ ตอนนี้อะไรหน่วยซิลของทหาร
หน่วย
ลาว
ซิลตามระเบิด
ออกประตูไม่ได้
ลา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 
บอกเลย
หน่วยโกส
ยืนทำอะไรกันตรงนี้เนี่ย
โกสโกสโกสจริงโกสจริงๆนะเว้ยโคตรโกส โคตรโกสเลยเขาเฮ้ยยังไม่ถึงเวลาไหมเหรอ
เอาไปเลยตายไอ้มอน
อ๋อใช่คู่อะ ดูใจขวัญใจขวัญ
เธออยากกินแกงกะหรี่
ฮัลโหลโย
ไปแล้วหนึ่งศพนะ เดี๋ยวไปเช็คดูในคลิปกันไม่โคตรหาแต่เมื่อกี้ตรงประตูเดินไม่ได้
ตัวเอง ตัวเองลงไปเลย
เช็ดเฟซแป๊บนึงเช็ดเฟซแป๊บนึงรับมีดแป๊บนึงไม่คม
ไม่ได้ทำอะไรเลย
ฉันก็นั่งยืนดูระเบิดตู้ โอ้ตกเบ็ด ฉุย
ตกเบ็ด
ลอยฟ้า
เดี๋ยวได้มีปัญหาตอนไม่ขึ้นหรอ
Mission fail. All right, let's
ลาต่อลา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 กูจะวิ่งมาหรอวะ
พี่มินอยู่ไหนอะ
อยู่แถวว่ะ
โย่
ลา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 
ตอนนี้เราต้องใช้เสียงบอก
เฮ้ยทางนี้
ไปไหน
โอ้
ไปมานะ
ไปดีกว่า
ลาลาโอ้อื้อเลยเปล่า อื้อเลยอื้อเลยมา
ไปมานี่ดิไป
ลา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  บักได้เขาเรียกบักได้
ขึ้นไม่ได้อ่ะ ไปเถอะ
ลาลา
อะไรของกู
ลบม็อบม็อบ ขึ้นเถอะ
รอเร็วพี่มิน
ไม่ต้องตามผมมา
เออเอาดิก่อน
มึงรีบตายทำไม
ลาลานี่คือเกมนี่แบบมึงไม่ต้องตามกูนะอ่ะไปไกลๆเลยมึงพาตายแล้วเหรอ
ตามพี่มินไปอยู่มั้ง เอ้ยออกกระจกไม่ได้ นั่นเจอใครเอ่ย นี่นี่
เอ้า ยังไม่ครบเวลาอ๋อ อ๋อ
มันฟันทำไมวะ
จะฟันทำไมวะอ้าว
ครบสองครบให้เหลือนาทีก่อนน้ำเดี๋ยวฟันได้
ฮะ
ครบให้เหลือนาทีก่อนถึงจะฟันได้
โอเค ไปอยู่ไหนดี อยู่ดีแล้วกัน
ไปย่อง ไปย่อง เราเป็นหน่วย โอ้โห
ได้ก็ได้ช่วยหน่อย
กลับด่วนเลย
ผมบอกผมเด็ดไม่คุง
โอ้ย
วิ่งหนีพี่เช็คดีกว่า
ลาลา
อู้ เดินเจอกัน
ถุยเหี้ยเลิกกันลาไอ้สัส
ได้แล้วก็ดี
กูเดินเล่นแถวนี้แหละไม่ไปไหน
อยู่ไหนวะ
กระตุกไอ้คีย์บอร์ดกระตุก
พี่เช็คจะอยู่ไหน
เออคีย์
ตรงๆไม่มีใครหากูเจอ
ลาลานี่กูกลับกูจะกลับบ้านนะเดี๋ยวขึ้นเครื่องบินลำนี้ก่อนรอไปล้างหมดเลย ลาลา
พี่บินเขาก็รู้สิ
เออว่ะพูดทำไมวะ ไม่เป็นไรเขาไม่รู้หรอก
อ้าวมีแถวนั้นด้วย
ไม่เป็นไรหรอกเขาไม่รู้หรอกว่ากูอยู่ไหน เอาล่ะเขาไม่รู้หรอก
ไม่ใช่อาจจะตายด้วย
ลาลา
ใช่อันนี้เฉยเออเนี่ย
ไม่มีใครเห็นข้าพเจ้า
ลาลาลาเดี๋ยวดูในคลิปนะพี่ม่อนเกิดอะไรขึ้น
มาบวก
ลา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  เหลือ ไฟมาไฟแล้วไฟแล้วไฟแล้ว เฮ้ยได้เวลาไฟแล้วปืนคีย์บอร์ดกูก็ตก
Bomb has been planted.
เนี่ยอันนี้เราต้องหาเขาแล้วเว้ยมิน
กูรู้อยู่ไหนด้วย
ตายแล้วตายแล้ว
เดี๋ยวพี่มีคนเดียวเนี่ย
ปืน
สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับสบายดีครับ ช่วงนี้อากาศหนาว เจ้าเหลือเจ้า เฮ้ย
อากาศหนาวต้องใส่หมวก
ไอ้วินหมด
โอ้ยกระตุกคีย์บอร์ดกระตุก
พี่โตเถอะ
คีย์บอร์ดกระตุก
หน่วยโกด
มันอะไรกัน
เรามาเรียนหน่วยโกดกันเถอะ
โอเค ไปดีกว่า
หน่วยโกดรวมตัว
เรื่องโคกา
มารวมตัว
ไปแล้ว ไม่ไปดีกว่า
เอา จูให้เขา
ตายนี่
นี่ M2 ของแรกยิงไม่ปัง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 
มันน่าจะยิง
กระสุนไม่มีด้วยจริงๆหลานรถบรรทุกนี่ข้างในมืดเลยกงเกียร์ไม่มีเลย
ไอ้เชี่ยบาสอยู่ไหนวะ มึงเห็นอะไรยังวะมิน
ว่าไอ้คำนำหน้าที่แม่งเป็นแบบหน้าว่ะไอ้เหี้ยบาสคนเนียนเลย ว่างี้แหละ
โวยบาสคนเนียนด้วย
โอ้โห โอ้ยมิน
วันลาละลา
ตาย
กูบอก
ปืนมึงบอกมึงอย่าบอก มึง เอ้ย
ก็กูบอกมึงแล้ว
มึงบอกกูว่ามึงอยู่นี่มึงฝันยังอยู่โอเคกูเยี่ยปืนดีกว่าเยี่ยปืนรู้ ลาลาลาพอเหอะเลิกเล่นดูไหนบาสคนเนียน โหจริงๆว่ะ
Bomb has been planted.
วางระเบิดแล้ว
เฮ้ยเนี่ยพาแพ้นะเว้ยไอ้ปืนตายอ่ะไอ้ปืนกากอ่ะ เกี่ยวอะไรกับปืนมา
เอาใครมาฟันไว้วะ
โอ้ยควันของตัวเอง
โดยกำลังเพื่อตัวเองเหรอ
ใครมาฟันไว้วะ
คิดดีที่หัด นี่โอ้ยกาก เฮ้ยอย่าลุมนี่มอนเห็นช็อต
ไปเว้ย
ลาละลาอุ้ยพอแล้วถ้าไม่นาน
โอ้ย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 
Bomb defused.
คุณป้าตานี้แม่งเดือด
Mission success.
เขาบอกแล้วให้ตามเขามา
All right, let's move out.
ที่ไหนเนี่ย เอามา ตามมาเร็ว
ไม่ไปนะเผาไม่ไป
ไม่ชอบทำไปตายอ่ะ
บอก
อยู่ใน
ตามมาตามมาเร็ว
ไอ้ปืนไปแล้วนะ
ไปแล้วไปแล้วกลับกลับ เจ้าวัวเดี๋ยวเจอเนี่ย
ฟันยัง เอาตัวพี่มา
บาก็ตาย
กาเบากาเบานี่ยืนโชว์เลยยืนโชว์เลย
ไปเร็วไป
มาดิ
ทำเงี้ย
หนีหนีหนี
มาดิ
เอาลูด
เอาดิเอาดิเอาดิมันใกล้ๆดิ มันใกล้ๆใกล้อีก ไอ้อาร์มข้างหลัง ไอ้อาร์มไอ้อาร์ม
ที่ไหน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 
ไปแล้ว เอ้ยเยอะแค่นี้เดียว
บ๊ายบาย
ไอ้อาร์มมึงฟันนะอาร์มปืนหลุด
โอ้โห
ลันลาโอ้โหเนียน ลันลาลันลาไอ้เชี่ยแบงค์ไอ้สัตว์ทำเหี้ยอะไรกัน ไอ้สัตว์ ตัวที่ผ่านชิด มันนี่เป็นตำรวจใช่ป่ะแบงค์ เป็นตำรวจใช่ป่ะ ตัวละครมันนี่เป็นตำรวจใช่ไหม คุณนึกว่าอะไรวะครู ครูโรงเรียนดูดิเหมือนเลย นี่
สุดเยอะด้วย
ไอ้
ไอ้พวกบันกระเจียวเจียว
มีกำลังไป นั่นละ
เอา ถ้าไม่ดีโดดลงนี่นะ
เฮ้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยเห็นแล้วเว้ยเห็นแล้วเว้ยเห็นแล้วเว้ย
สามคนคนละชุดอะจริง
ไปแล้วเว้ย
ป๊อตเหรอ
ๆดูเผาเดี๋ยวเผา ปากช็อตเลยจริงทะลุหน้ากากที่มันโง่ๆมาหนึ่ง
เดี๋ยวอยู่ไหนวะเนี่ย
เอ้ยไม่ใครวะ
Bomb has been planted.
กำ
ต้องวางระเบิดถุงยาฟันได้ใช่ปะ
เออ
เมื่อกี้พอดีเลยพี่ว่า
อะไรอ่ะเกมนี่หว่า กดฟันก่อนอ่ะ
วางพอดีเลย
เอ้ยมันกดฟันก่อนรู้ เรียบร้อย
นี่หลังหักหลังหักหลังหัก เช็คว่าแอบโคตรเนียนอะหลังหักอะ
Bomb defused.
ใช่ฟันวะ
หลบไหนดีวะ
Mission success.
จะหลบเว้ยเดินผ่านดูสกอร์คิวกู06
Let's move out.
ได้ ลาลา
เออทำไมวิ่งช้าจัง
ไอ้ปืนไปไหนแล้วอ่ะ
ตุ้ม ไม่อยากจะอยู่อู้อู้หนี หนีหนี หนี เอ้ยเอ้ยอ้าว
เห็นไหมเห็นไหม ฟันใช่
โอ้พี่เช็คพี่เช็ค โด โด ทำไมอะ ทำไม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  ทำไมทำไม ทำไมอะ
แตะไว้ระเบิดจุดไม่ระเบิดหรอ
โอ้ หรือว่ามันแอดมินส่งของมาให้แล้ว
อะไรวะ
เอาก็ที่มันบอกว่าเล่นครบอะไรนะ เราจะได้ของ
1 ชั่วโมง
เฮ้ยก็เล่นครบอะนะ แค่มากินหลุดเฉย
Blue team win.
โอเคได้ตังค์แล้วพูดไม่ได้แล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
เจอกันคลิปใหม่นะบายบายนะดูมีพงไอ้เผาเดี๋ยวกลับมาเล่นด้วยกันไม่เผา เย่ไปแล้ว